สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามา ขอโชคลาภไอ้ไข่นะคะ ที่วัดโพงอากาศนะคะ งวดวันที่ 16 กันยา 2563 นะคะ งวดที่แล้วก็แอดมินก็ล้วงไหไอ้ไข่ก็ได้มา 86 นะคะ 86 หรือ 89 นะคะ 6 กับ 9 เป็นเลขเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระในอุโบสถก่อนนะคะ ไหว้พระขอพรจะได้มีโชคมีลาภนะคะ
จะจุดก่อนเลยจุดก่อน
จุดเลย
มาไก่แม่ง หาละ
เดี๋ยวเราไปไหว้พระพิฆเนศกันนะคะ แล้วก็จะได้ไปขอโชคลาภจากไอ้ไข่กัน แล้วก็แม่ตะเคียนนะคะ หรือแม่พิกุลทองนะคะ
ไปกับพี่
จ้า เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระพิฆเนศกันก่อนนะคะ
อะไรวะ ยืนจังกล้าขนาดนี้ไม่สวยอีก
ไหว้พระพิฆเนศแล้วก็จะไปขอโชคลาภ
โยกมาค่ะถ่ายไป
ที่เรือแม่พิกุลทองนะคะ แล้วก็จะมาแก้บนไอ้ไข่ด้วยค่ะ น้องให้โชคให้ลาภงวดที่แล้วนะคะ แอดมินล้วงไข่ขึ้นมาค่ะ ได้86นะคะ 86หรือ89 8กับ9กับ6เลขเดียวกัน เดี๋ยวไหว้พระพิฆเนศก่อนนะ เสริมสิริมงคลนะคะ จะได้มีโชคมีลาภ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ เดี๋ยวไปขอโชคขอลาภ ที่เรือแม่พิกุลทองกันค่ะ อยู่ใต้ฐานพระพิฆเนศนะคะ จะมีเรือตะเคียนอยู่ด้านในนี้2ลำนะคะ
มาตะกร้ามาที่ถือเอง
เนาะ นี่นะคะเรือนะคะ
รวมแล้วเครื่องสำอางแล้ว
ตรงหัวเรือนะ
เอาหัวเนี่ย เอาบนบน
เดี๋ยวนะ
บนเลย
นี่หัวเรือ งวดวันที่16กันยา2563นะคะ แนวทางในการเสี่ยงดวงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วันนี้ขอแม่ตรงๆแม่ไม่ต้องกลับนะแม่นะ ขึ้นเลขเดียว เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยว เอาชัดๆนะแม่เนอะ เดี๋ยว เนี่ย8ชัดมากอะ เดี๋ยวนะ ดูแล้ว นี่นะคะ เห็นเป็น278นะคะ เนี่ยขอแม่ไว้3ตัวบน2 7แล้วก็8 มุมนี้ค่ะ นี่ตรงนี้เลข2 7ติดกับเลข8เลยค่ะ278เนาะ ที่วัดโพงอากาศนะคะ สบายดีไหมคะลุง จ๊ะ พนม จ้า คะ ฮะ
มากี่ครั้งแล้ว
3-4 ครั้งละ จ้า จ้า คะ มา 3-4 คน จ้าเดี๋ยวจะไปขอเลขไอ้ไข่ต่อจ้ะ ไปแก้บนไอ้ไข่ งวดที่แล้วไอ้ไข่ให้89 89 86ป่ะ เดี๋ยวไปขอโชคลาภไอ้ไข่กันต่อนะคะ ก็เดินอ้อมฐานพระพิฆเนศเนี่ยนะคะ นี่ พอคนเริ่มรู้ว่าที่วัดนี้มีไอ้ไข่นะคะก็มีคนมาขอโชคขอลาภนะคะ ก็เริ่มมีไก่ เพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะเพราะงวดที่แล้วมานี่โล่งๆเลย ตรงนี้เอารถมาแก้บนไอ้ไข่นะคะ อันนี้เบอร์รถนะคะ ถ่ายอันนี้เบอร์รถเอามาแก้บนนะคะ ตอนซื้อมาไม่ได้สังเกตนะคะ
<laughs>
เพิ่งว่าสังเกตนะ 16 กันยา 2563 นะ
แล้วเราก็ได้แล้วนะคะ <laughs> ตัวเบลอเลยค่ะ
เลขรถเลขเดียวกันเลย
อะไร อะไรนี้อะไรก้อย เอาเยอะ
เดี๋ยวขอปิดทองไอ้ไข่ งวดหน้าให้โชคให้ลาภอีกนะ ให้โชคให้ลาภอีกจะเอาไก่มาถวายสองคู่เลย เดี๋ยววันนี้จะล้วง
เจอขนลุกแล้ว วันนี้มาก็เจอคนล้วงหมดเนี่ย
เอาใหม่ได้แล้วแต่
วันนี้มาเจอเขาล้วงแบบนี้อีกแล้วหนูขนลุกงวดที่แล้วก็ได้98เขาล้วงมา3ตัว698แต่หนูไม่ได้ตัดหนูโลภมาก
หนูล้วงแค่สองตัวพอไง
อุ้ยขนลุก
คนลุกเหมือนกันเนี่ย วันนี้มาแก้
อุ้ยขนลุกอีก
ล้วง
ตะกี้ไปวัดหลวงพ่อโสธรมาได้18
อืม
เออ เนี่ยวันนั้นมาเนี่ยผู้ชายเสื้อขาวล้วงแล้วก็บอกว่าเนี่ยพี่จะตามน้องคนเนี้ย แล้วก็ตามเขาแต่ไม่ได้ตัดไงได้เหมือนกันแล้วเนี่ยน้องใส่เสื้อขาวอีก <laughs> พอมาถึงแล้วก็จ้องใหญ่เลย
ขนลุกเหมือนกันเนี่ย
โอเคโอเคตามนั้นไปก็
ไป
ตามนั้นเนาะ
ไปตามนั้นตามนั้น
ตามนั้นตามนั้น
โอเค
ไป ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แอดมินก็จะโชคดีด้วยนะคะงวดนี้